ขอบสนาม Top Ten วันนี้ขอเสนอตอนสิบจังหวะอัดไข่ใจแทบขาด อาจมีคำหยาบที่ท่านฟังและระคายหูกระผมขอยกมือไหว้ขออภัยท่านมาณที่นี้ด้วย หากดูแล้วชอบใจชอบใจปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ใกล้ๆอย่าลืมกดให้ขอบสนามนะครับ อันดับที่สิบจังหวะไม่ดีพี่แกเตะไม่ดูตาม้าตาเรือครับบอลมันพุ่งเข้าไปชนข้าวหลามหนองมนจนล้มไม่เป็นท่าเลยน่าสงสารจริงๆลงไปนอนชักดิ้นชักงอร้องหาคุณพ่อคุณแม่บอกผมแย่แล้วพ่อแม่จ๋า อันดับที่เก้าครับจังหวะจะบล็อกลูกยิงแต่ทำไม่ดีภาระหน้าที่จึงตกไปอยู่ที่หำพี่แกครับอือหือโดนปุ๊บนี่ยกมือร้องหาบอกไอสัตว์เอ้ยไข่กูแตกเป็นเสี่ยงๆแล้วขอหมอด้วยอันดับที่แปดนี่ก็จะเปิดเข้าในแต่บอลมันพุ่งไปหาไข่พี่แกอย่างจังเล่นเอาล้มกลางอากาศแทบขาดใจโอ้โหกลิ้งไปกลิ้งมาอย่างกับไส้เดือนโดนขี้เถ้าอดเน่าตลอดชีวิตแน่นอนฮะจุกแทนจริงๆอันดับเจ็ดนี้ก็จะตั้งท่ายิงแต่แม่งดันผิดเหลี่ยมอย่างโหดเหี้ยมบอลวิ่งเข้าไปสิงไข่พี่ซินวาล้อให้คล้ายจะเป็นลมล้มพับไปเลยฮะนี่เจ็บจนต้องทุบพื้นยืนไม่ขึ้นโค้ชต้องเข้ามาปลอบใจเอานะแค่ไข่แตกอย่างน้อยมึงก็มีนิ้วกับลิ้นอันดับที่หกวิ่งวิ่งกันมาแล้วหยุดไม่ทันโดนตีนยันเข้าจุดซ่อนเล่นเล่นเอาพี่วิวเชียร์เคลียร์ลงไปนอนเห่าหอนโอ้ยโอ้ยไม่เหลืออะไรแล้ว อันดับที่ห้ามาถึงง้างยิงบอลพุ่งทะลุมิติกระแทกจุดศูนย์ถ่วงเล่นเอาร่วงแบบเห็นเห็นกันทั้งสนามเลยโอ้โหรุนแรงถึงขั้นต้องลงมาปฐมพยาบาลน่าสงสารมากๆเลยพี่แกคนนี้ไข่ปนปี้หมดแล้วฮะอันดับสี่พี่เนม่าแกง้างขาสั้นบอลพุ่งอัดจุดสองห้อยพี่เขียวค่อยๆล้มฟุบลงไปเพราะไข่น่าจะแหลกละเอียดฮะเนม่าแกงงเลยบอกตรงๆว่าเฮ้ยพี่ช็อตเมื่อกี้ผมไม่ได้ตั้งใจเอาไข่ผมไปแทนได้เปล่าครับ อันดับที่สามเลี้ยงบอลมาอยู่ดีๆจะแตะหนีแต่พี่แกทักทายด้วยการเอาขายันหำเล่นเอาล้มขมำพร้อมถามกูไปขี้ใส่หม้อข้าวบ้านมึงอ่ะเล่นถึงขนาดนี้เลยไอสัตว์เอ้ยอันดับที่สองแก่งแย่งชิงดีเอากันไม่ลงงั้นคงต้องซัดผ่าหมากทั้งดากทั้งไข่เละเทะนอนล้มใกล้สิ้นใจอาจไม่ได้เห็นไข่ตัวเองอีกแน่นอนฮะแม่งเล่นซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งแต่แม่งไม่โดนบอลดันโดนไข่ใจขาดดิ้นเลย อันดับที่หนึ่งตามองบอลตีนก็เหวี่ยงไปแต่ไม่ได้หันมองลองดูตีเลยจากกระแทกบอลเป็นกระแทกไข่แบบครึ่งควบลูกทั้งจุดเสียดแน่นเฟ้อเรอเหม็นเปรี้ยวเปรียงเดียวอาการมาครบจบเกมนี้ไปแปลงเพศได้เลยครับไข่แตกแหลกละเอียดไม่เหลือแน่นอน และนี่คือขอบสนาม Top สิบ ขอบคุณวิดีโอต้นฉบับจาก Channel YouTube Felix ขอบสนาม Top สิบ ของแท้ต้อง เก้าแสนไลค์เท่านั้นถ้าท่านรับชมมาจาก YouTube หรือที่อื่นถือว่ามาผิดที่นะพี่เอ๋ยขอบสนาม Top สิบ ตอนหน้าจะเป็นอะไรโปรดกดไลค์ขอบสนามไว้นะครับมีมาทุกวันเลย
Don't you ever say I just walk away.